ตามคำเรียกร้องของ เอ ฟ ซี เรา
อื ม
อยากให้เรา unbox CryBaby เรียกว่าคอลเลคชันเลยนะ
อืม Crying Again นะครับ
อ่าตึงตึงน้องพึ่ง
อุ้ยน้องพึ่ง
น้องดักยู เป็นเพื่อนกับน้องยูอุ้ย
น้อง โอ้
อุ้ย
อะไร
อุ้ยอันนี้ก็จะตัวพอดีหน่อย แต่ถ้าไปวัดไปวัดกับหน้าฟิล์มก็คือตัวก็จะเล็กเลยเพราะว่าหน้าฟิล์มใหญ่นี่อาจจะวันนี้เราก็เลยถือโอกาสนี้เลยละกัน เป็นของขวัญให้กับ เอฟ ซี ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Lek-Toh Moment นะครับผม
ครับ
แล้ววันนี้ตามคำเรียกร้องของ เอ ฟ ซี เรา
อื ม
ว่าอย่างไร
ก็ทุกคนนะครับดูคลิปที่เราไป Pop Mart บานาฮิลกันแล้ว แล้วทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอะไรโตโต
ใช่ อยากให้เรา unbox CryBaby เรียกว่าคอลเลคชันเลยนะ
อืม เป็นพวงกุญแจน้อง CryBaby นะครับ
อ่า
ชื่อ Crying Again นะครับ
อ่าเป็นแบบ คือก็เหมือนกับ เอฟ ซี ก็พร้อมใจกันว่าอยากให้เรา
อืม
unbox ก็ไม่รู้ว่าติดใจอะไรน้องคอลเลคชันนี้
ใช่
ไหนๆก็ไหนๆ เราเคยบอกไปแล้วว่า เอฟ ซี อยากให้เรา unbox อะไร คอมเมนต์มา แล้วเราก็ทำให้นะจ๊ะ
ใช่ครับ อืมโอเค
วิกระพริบตาข้างเดียวแต่มันมาสองข้างนะแหม
<laughs>
นะ วันนี้เราก็เลยถือโอกาสนี้เลยละกัน ก่อนปีใหม่ก็เป็นของขวัญให้กับ เอฟ ซี ไป
ได้เลยครับ
นะโอเค คอลเลคชันนี้มีแบบที่มาที่ไปยังไงตัวเล็ก
คือเราจะเห็นว่าน้องลาบูบูน้องอ่าอื่นๆที่อยู่ใน
อ่า
Pop Mart เนี่ย
อ่า
มีพวงกุญแจแล้ว
อืม
คราวนี้ก็ถึงคิวของน้อง CryBaby
แต่จริงๆอ่ะน้อง CryBaby เหมือนมีพวงกุญแจมาหลายอันแล้วคราวที่แล้วมันเป็นแบบอะไรคอลเลคชันเลยนะ
อันที่แล้วมันจะเป็น Sunset Concert นะครับ
อืมอันนี้
แต่ว่ามันอาจจะไม่จุใจ เพราะว่าอันนั้นมันอาจจะตัวเล็กไปแล้วมันเปลี่ยนชุดไม่ได้
อืม อันนี้เขาก็เลยจัดให้เลยหนักๆใช่ไหม
คราวนี้เขาก็เลยใช่
ก็อย่างว่าแหละเนาะ CryBaby ไม่เคยน้อยหน้าใคร เมน
ใช่
นี่คนนี้
เมนของตัวเล็ก
นะครับผมอ่ะน้องคอลเลคชันนี้มีทั้งหมดหกจุ่มด้วยกันนะครับผม
มันมี secret สองตัวนะครับ ก็คือน้องผมทองกับน้องผมดำนะครับ
อ่า อีทองกับอีดำ
ไม่ใช่
ไม่ใช่น้องทองกับน้องดำนะแต่ก็อย่างว่าแหละ
อย่าอย่าไป เอ อ
คือ CryBaby เราเคยได้ secret แล้วนี่ใช่ไหม
ใช
เป็นคอลเลคชันอื่น
่
แต่ไม่ใช่เป็นคอลเลคชันแบบเป็นเป็นเป็นพวงกุญแจเนาะ
อืมอืม
เราได้คอลเลคชันน้องอะไรนะ
ใช่ เราเป็นน้อง Collection Crying in the Wood นะครับ
โอ้ยเราได้ได้ได้ secret ยังไงไหนไหนโชว์โชว์หนึ่งสองสามอ่ะอ่ะนะ
อืม
เป็นใครๆก็ต้องอยากได้นะครับ วันนี้เราก็อยากได้น้อง secret อีกเหมือนกัน
ใช่แล้ว
งั้นเรามาวัดกันเลยแล้วกันเนาะ
แต่ก่อนที่จะไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราก่อนนะคร
ครัับ
บ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันต่อ อ่า นี่นะครับ แกะซีล unbox เรียบร้อยนะครับ มีทั้งหมดหกจุ่มเป็นแบบ สีเขาเป็นแบบสีชมพูชมใจอ่ะให้ตัวเล็กเลือกก่อน ไหนๆก็แบบเป็น main น้อง CryBaby เรา
ได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเราอยากได้ตัวไหน
นี่
โอเค
อ่ะตัวเล็กได้ตัวไหน
ฟิล์มอยากได้น้องอลิสนะครับ
น้องอลิสคือตัวไหน
ที่มีผ้ากันเปื้อนสีอ่าสีฟ้านะครับ
สีฟ้าคือตัว
ชุดเอี้ยมกระโปรงใช่
ตัวนี้ อ่าแล้วของตัวโตล่ะ
จะตัวอยากได้ตัวไหน
ตัวโตอยากได้น้องหมี
น้องหม
น้องหีมีอ่า
โอเค
เห็นหมีหนูไหม
<laughs>
ยังไม่ใช่อ่ะตัวอ่ะอุ้ยตัวโตหยิบไปแล้วเมื่อกี้เอานี่แล้วกัน
อ่ะ เออ เอาไปเลย เพราะเราแกะพร้อมกันอยู่แล้ว
อืมมา
หรือว่าเราจะแกะทีละนัด นัดหนึ่งนัดสองเพราะว่ามันมีแค่หกจุ่มเองเออใช่
อืม นั้นหนึ่งแล้วสอง หกตัวเดี๋ยวมันเร็วไปเนาะ อ่ะพี่ของตัวโตก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
ได้ครับ
น้องหมีมาไหมทุกคน
น้องหมีครับ
น้องหมีมาไหม
น้องหมีไหม
เห็นหมีหนูไหม วิ เราไม่ดูการ์ดนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกันหมดเนาะ
อ่าใช่
โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูน้องทีละตัวไปเพราะว่าทุกคนอยากดู detail อุ๊ย
เอาแล้ว
เห็นเห็นเหลืองๆมาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว
เห็นเหลืองๆมาแล้ว
เฮ้ยเหลืองเหลืองจะงอยไม่รู้เลย
ตัวพ้นอะไร
อะ
มันพ้นอะไรตั๊กแตน
ใช่หรอ
ตึงๆน้องผึ้ง
อุ้ยน้องพึ่ง
มีอะไรมาให้ไหมไม่มีน้องผึ้ง
โอ้โห
น้องผึ้งนี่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 ให้ดู detail แหมเป็นผึ้งมาเลยนะจ๊ะ ก็
ดูน้ำตาดูน้ำตา
น้ำตาน้ำตาใหญ่มาก
อืม
ตอนนี้น้ำตาใกล้จะใหญ่กว่าหน้าแล้ว นะจ๊ะนี่น้องผึ้งน้องชื่ออะไรอ่ะมีชื่อปะ
<laughs>
I will bring you a flowers อ่า นี่เห็นไหมน้องผึ้งน้องผึ้งอ่ะแต่เนี่ยเหมือนเขามีแบบเป็น
อืม
มันเหมือนแบบเนี่ยเป็นอันนี้คืออะไรไม่รู้ มันคือเป็นติ๊กเกอร์เหรออ๋อเป็นติ๊กเกอร์
อ๋อ
เป็นติ๊กเกอร์ทุกคนมันเป็นติ๊กเกอร์เห็นไหมรอยรอยเห็นรอยปุปะรอยปุนี่นี่ ติ๊กเกอร์เป็นติ๊กเกอร์อ่า
อ๋อเออเขามีกิมมิคเนาะ
นะ อ่าต่อมาตัวเล็กนี่ไม่รู้ไม่รู้จะห้อยยังไงขออนุญาตวางนะครับนี่อ่า
วางคำกัน
วาง วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนให้เห็นน้อง อ่ะของตัวเล็กอะไรของตัวเล็กอะไร
อื ม ขอให้ได้ตัวที่อยากได้ก็พอคราวเนี้ย
ดึงดึงขอที่อยากได้ไอตัวที่อยากได้คือน้องอริชหรอ
เพราะ ใช่เพราะว่าเรายังไม่เคยได้เอ๊ะก็เคยได้หรอปะแบบนัดแรกได้เลยอะไรเงี้ย
จำไม่ได้
อ่ะโอเค
เราปอกเรา unbox เยอะมากเราจำไม่ได้แล้ว
โอ้ก็เยอะเหมือนกันเนาะ
มา อุ้ย
อู้
เห็นชมพูมาแล้ว secret หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
ไม่ คุณอู
อู้น้อง
้
secret
ไม่ใช
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
่
ชื่อน้องอะไร
น้อง นี่น้องเป็นสีชมพูนะครับเอ๊ะ
อ่าให้น้องให้ดูใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวทำให้ อ่าดูใกล้ๆชื่อน้องอะไรชื่อน้องอะไรอันนี้
ไอตัวนี้คนอันนี้ตัวหน้ากล่องคนอยากได้เยอะมาก ชื่อน้อง I will give you all my love
อุ้ยน่ารักมากทุกคน
เออ
นี่ตัวประมาณนี้เห็นปะ
ใช่
เนี่ยตัวประมาณนี้
เออ
ก็ตัวอันนี้ก็จะตัวพอดีหน่อยแต่ถ้าไปวัดไปวัดกับหน้าฟิล์มก็คือตัวก็จะเล็กเลยเพราะว่าหน้าฟิล์มใหญ่อาจจะ
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าคนนี้เรารู้สึกว่าตัวใหญ่กว่าสังเกต
เออเฮ้ยน่ารักน่ารักทุกคนดู
ใช่น่ารักมากดู
น่ารักมากบอกเลยจริงๆเหมาะเหมาะอ่ะ
ใช่ ได้ครับก็มันมันเป็นความหมายเชิง positive อะประมาณว่าฉันจะมอบรักทั้งหมดหัวใจที่ฉันมีอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อะไร อ๋อ I will เลยนะ I will นะอะไรนะ
I will give you all my love นะคะ
อ๋อโอเคออกมา love love เลยอ่ะโอเค
ใช่ ไป
ไปกันต่อ อ่ะให้ตัวเล็กเลือกก่อน
ตรงกลาง
เดี๋ยวจะหาว่าผู้ใหญ่รังแกเด็กกลางอันไหนกลางอันนี้กลางอันนี้
นั่นแหละอันนั้นแหละ
อ่ะโอเคอ่ะงั้นตัวตัวเอาตรงกลาง อ่ะให้ตัวเล็กก่อนบ้าง
อ่ะโอเค
ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กบ
ฮะ
ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กบหมายถึงว่าของเขาเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าไม่เอาน้องกบ
ทำไมไม่ชอบหรอกบ
ไม่เอาไม่ชอบน้องกบ
ทำไมอ่ะไม่ชอบกินกบ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ชอบไม่ชอบกบโอ๊ยไม่กินกบก็ไม่กินไม่เอา
<laughs> โอเคโอเคพาหลอกพี่โจไปกินกบมาแล้ว
ไม่เคยเคยไปพม่ามาแล้วคือพม่าเขาเรื่องชื่อเรื่องแบบเหมือนโจ๊กกบใช่ไหม
อืม อืม
เพื่อนๆก็กินกันอีนี่ไม่กินครับคือแบบแต่โดนบังคับกินไปจำไม่ได้แล้วมันนานมากไม่รู้โดนบังคับกินไปนิดนึงหรือเปล่าแต่ไม่เอาคือทำใจอยู่นานมากอะตอนนั้นถ้าจำได้ว่าถ้ากินอะก็คือแบบทำใจอยู่นานมากแต่ถ้าให้คิดกินเองไม่กิน
อ่าอ่า อ๋อโอ้ยแต่ขากบทอดก็แซ่บอยู่นะว่า
กลัว เออไม่เป็นไรตัวเองกินไปเลยคนเดียว
โอเคได้ป่ะ
ไปกันต่อ
น้องกบว่ากบอาจจะอยู่ที่เราก็ได้
เอาไปเลยกบอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยน้องอลิสเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ น้องตัวนี้
น้องดักยูเหรอ
ดักย
อ๋อน้องดักยููเป็นเพื่อนกับน้องยูอุ้ยไม่ใช่
น้อง อุ้ย
อุ้ยน้องดักยูอ่ะเดี๋ยวตัวเอง
เอออ่ะ
ชื่อน้องดักยู
ให้ทุกคนดูนะคะ
อ่ะ อุ้ยสีส้มสวยอยู่นะมันสีเหลืองหรือสีส้มอ่ะเหลืองเหลืองส้มส้มอ่ะ
ดักยู ใช่ใช่มันเป็น
หัวเป็นเป็ดหัวเป็นเป็ดนี่หัวเป็นเป็ดเห็นไหมนี่
อ่า
หัวเป็นเป็ด
อุ้ยแต่ตัวใหญ่เนาะข้อนี้ตัวใหญ่มาก
เฮ้ยตัวใหญ่น่ารักอยู่นะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ่าน่ารักอยู่ น่ารักอยู่แปลว่า
แล้ว ก็น่ารัก <laughs> แล้วแล้วการมาไอชุดมันถอดได้ปะจริงลองลองดู
อ่าน่ารักอยู่แปลว่าน่ารัก ชุดมันถอดไม่ได้
ถอดไม่ได้หรอ
ชุดถอดไม่ได้แต่ถอดถอดหัวได้ก็คือปึ๊กหักเลย
อ๋อ
เออ
จะโหดร้ายไปนะ
เออ
เออนี่นี่อันนี้การ์ดนะครับการ์ดก็น่ารัก
มันเป็นสติกเกอร์นะ
อืม เขามีลูกเล่นเนาะ
เนี่ย อืม
CryBaby ทำให้เราประหลาดใจทุกรอบ
มาตาโจแล้ว ไม่เอาน้องกบ ไม่เอาน้องกบ
ดูจะสมพรปากไหมนะครับ
ไม่เอาน้องกบ ไม่เอาน้องกบ แล้วก็ไม่เอาน้องกบ
โอ้
อุ้ย
อะไร
อุ้ย
หนีเหรอ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย อู้ อู้ น้องไอริช
น้องอลิสอะนะน้องอลิสอ๋อเขาเป็นผ้าผ้านี้พับผ้าต้องพับลงมาใช่ไหม
เออเป็นผ้าเอี่ยมปะกันเปื้อน
อ่าผ้าเอียมพับลงมา
เอออุ้ยน่ารัก
กระโปรงบานขาสั้นอย่างนี้โอ้ สาวกระโปรงเอียนมือนี่ไปเดียนแล้วบอเออไม่ใช่
เออ แล้วบอ ไม่ใน้องอลิสนะครับ
นี่น้องอะไรนะ น้องอาริสอุ้ยดู ดูแก้มก็เป็นหัวใจน่ารักมาก
เออ น่ารักจังเลยอ่ะดูดูดู
ดูดูเฮ้ยตัวนี้น่ารักตรงนี้น่ารักเลยแต่แบบผ้าผ้ามันก็จะแบบเปิดๆหน่อยนะผ้าตรงกระโปรงกระโปรงเนี่ยอืม
เออเห็นไหม เออ เดี๋ยวนะ ชุดชี
ชื่อน้องอะไรอ่ะ
ชี
she is a rich
เอ่อชีอลิสนะครับผม
a rich อ่า a rich a rich bit อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้
อลิสเอ้ยแต่
น่ารักอ่ะ
เออ
แต่อะไร
แต่ชุดชีโกงไปปะดูดู ดูดูถ้าดูจากชุด
แต่ชีเป็นคนใช้นะ
เออ
ชีเป็น maid นะ คนอื่นก็เป็นสัตว์กันหมดเลยนะคือแบบชีเป็น maid นะ
เออคืออะไร
ชีเป็นขี้ข้าชีเป็นขี้ข้านะอันเนี้ย
คือนี่ความเหลื่อมล้ำในสังคมเหรอ
อืมใช่
อันนี้คือเป็น
แบ่งชนชั้นวรรณะเหมือนอินเดีย
อ๋อแล้วก็เป็นเหมือนเรื่องอะไรนะ
อืม
เรื่องที่เป็นคนชายอ่ะ
เป็นตัวแทนจาก
เออ
ละครเรื่องอะไรนะ
สืบสันดานไงน้องไข่มุก
อ๋อสืบสันดานน้องอ๋อน้องไข่ม
เอุอ
กอื
เจ้าสัว
ม
เจ้าสัวนะฮะ
อ๋อเจ้าสัวน้องไข่มุกนั่นเองอ่าก็ได้อยู่นะ
เออ เออนี่นี่เจ้าสัว
เออ
นี่ไข่มุก
เฮ้ย ไม่ใช่ เอาไม่ใช่ แมนเกิน
โอเคครับ
อ่า
มาถึงสองจุดสุดท้าย
ล็อตสุดท้ายนะจ๊ะ
ไป จะโตไปก่อน
เลือกก่อนความแมนขอเลือกก่อน
แมนมากนะฮะ
แมนมาก ต่อยมาละ
ต่อยอะไร ต่อยอะไร
ต่อยมาละฮะต่อยมาละ
ต่อยต่อยอะไร
ต่อยอะไร
ต่อยใคร
ต่อยเมีย <laughs> ต่อยมาละ
ก็ลองดูดิ
ต่อยมาละต่อยนะ
ต่อยที
นะ
ไป เล่นเยอะละ
ตาโจบ้างตาโจบ้างตาโจบ้างคืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่น้องกบอูแล้วคราวนี้ก็เหลือแต่อะไรน้องกบกับน้องหมีด้วยจ้ะ
อ่า ใช่ วัดไปเลยครับ
คือตัวที่อยากได้แล้วก็ตัวที่ไม่อยากได้
ก็วัดกันไปเลยปะล่ะ พร้อมกันทีเดียว
ไม่
ได้
เพราะว่าเผื่อ ตัวเล็กได้ secret เผื่อแต่ถ้าแต่ถ้าตัวตัวได้
อ่า หรือว่า
secret อ่ะตัวเล็กก็จะได้แบบ มีกำลังใจเอ๊ะหรือวัดหรือวัดวัดเลยไหมหรือยังไงจะวัดความชนะ จะขิงใช่ไหมอ่า
โอเค ไป ดูแหละ
เขียวอือมาเลย
ก็บอกแล้วให้วัดไปก็จบ
เขียวอือมาเลยอ่ะ
ว้า
อุ้ยแต่ทำไมตัวนี้ท้องคอยกเยกจัง
เออ
เขียวอือมาเลยอ่ะดูดีน้องโกบอ่ะคือแล้วแบบผะสาวผมสาวผมดำอ่ะผมน้องกบอ่ะ
อืม เออเฮ้ยเหมือนน้องบัตเตอร์คัพไปใคร
แล้วคือทำไมพวงต้องเป็นสีชมพูอ่ะคือ คือ
อืม
จะเข้ากันไหมเนี่ยเขียวกับชมพูเนี่ยฮะฮะถามนิดนึงสิน้องชื่ออะไรเดี๋ยวดูก่อน
นี่
น้องชื่อ what a fuck อ่ะเป็นเพื่อนกับ what the f ไงอ่าไม่ใช่ใช่ไหมนี่นี่นี่น้องเขียว น้องกบ กบเองจะใครล่ะไงเหรอ
กบคิโลคิโลคิโล
อืม
คิโลโล
ไปไปข้ามข้ามไปเร็วๆกบข้ามข้ามไปเร็วๆไปไปนู้น
นี่ที่ที่มาที่เขาบอกว่าอะไรนะ
ไม่อยากอยู่กับกบนาน
ไม่ชอบอะไรก็จะได้อย่างนั้นนะครับ
เหนื่อยเลย
ไม่เคยตอกย้ำหรอก
เหนื่อยเลย เหนื่อยเลยอันนี้ก็น้องหมีแน่ๆอยู่แล้วไม่ต้องสืบ
โอ๊ยอะไรยังซีเคยังไม่ออกเลย
ไม่ได้หรอก
อ๋อคือ
เรา เราเราเกลียดยังไงเราจะได้อย่างนั้นเพราะว่าเราบอกว่าไม่ได้เดี๋ยวเราจะได้
อ๋อ งั้นเราเกลียด secret อะไรปะทันไหม
ได้เกลียดไม่ทันแล้วนะเหลือตัวสุดท้ายมันจะไปทันเลย
โอเค
นะ
โอเค อันนี้ให้ดูพร้อมกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง
โอ้โห น้ำตาลมาเลย secret มากมั้ง
เออเป็นไงล่ะได้ตัวที่ตัวโตอยากได้ไป
เอ อ เฮ้ยแต่เข้าก็อยู่นะน้ำตาลแดงเออ
ใช่มันถูกต้องไง
ชื่อน้องอะไรชื่อน้องอะไรอันนี้ชื่อน้อง
ชื่อน้องน้ำตาลแดงครับไม่ใช่
ไม่ใช่ น้อง Love Make Us Cry นะ
อุ้ย
เฮ้ยน่ารักน่ารักเดี๋ยวเอาไปห้อยหมดเลยหกตัว
อุ้ยตัวก็น่ารักชื่อก็น่ารักสม
เออห้อยหมดเลยหกตัว
สม
โอ้โหแบบ ทุกคนไปจุ่มมาต้องมีบอกเลยว่าต้องมี
ใช่แต่ว่า
เนี่ย แต่ว่าอะไร
แต่ว่า Pop Mart ไทยยังไม่มีให้จุ่มต้องรอก่อนนะ
เอาเหรอ pop Mart ต้องจองคิวใช่ไหมตอนเนี้ย
เออ ใช่ตอนนี้ต้องจองคิวนะครับใครดีใครได้
ต้องจองคิวใช่ไหมช่วงนี้ก็ Pop Mart ก็ออกมาถี่เหลือเกินวันหนึ่งจองสองอันวันหนึ่งจองอันหนึ่ง
โอ้ยล่าสุดสี่อีเวนต์แล้วนะตอนเนี้ยสี่อีเวนต์ในอาทิตย์นึง
อืมอะไรก็ไม่รู้ตอนที่เราถ่ายคลิปเนี่ยวันเนี้ยต้องน่าจะต้องจองพรุ่งนี้
อืม
อ่าแล้วจองมาลืน
ใช่
อ่าคือแต่เพิ่งจองไปเมื่อวันซืนอีกรอบหนึ่ง
ใช่
อืมอาทิตย์หนึ่งจองสามรอบสามสามสี่อีเวนต์งงมาก
จริงเหมือนแบบอัดอั้นเก็บกดอะไรมาหรือว่าเราจะไปแซวเขาเยอะเกินว่าตัวเอา
เขาจะมาเห็นเราหรอไม่เห็นหรอกมั้งอ่านี่เดี๋ยว
เออ ก็ถ้าเขาเห็นเราก็ฝากสนับสนุน
สปอนก็ได้
หน่อย
อ่ะหิ้วขึ้นมาหิ้วขึ้นมา
ให้ของก็ได้เนาะเราได้หมดเออนี่นี่นี่ให้ให้ทุกคนดู
ให้ทุกคนดูอ่านี่ นี่ตึงตึง
ตุงตุงปะล่ะตุงตุง
ตุงตุงคืออะไร
เราเรียกเป็นน้องตุงตุงละกันคายตุงตุง
ตุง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 ั
ตุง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  นี่นะคร บ
อ่ะ
ไปสำเพ็งก็จะเห็นเยอะละเดี๋ยวนี้
ล่าสุดไปเดินสำเพ็งมา
อืม
เอ๊ะเอ๊ะหรือกล่องนี้มาจากสำเพ็ง
อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้
ล่าสุดไปเดินสำเพ็งมาคือแบบน้องคลายเต็มตลาดเต็มแบบ
อืม
ทั้งลาบูบูเอ่ยน้องคลายล่าสุดมีสเกลแพนด้าแวบๆด้วย
จริงเหรอมีสกาวด้วยเหรอ
งงมากคือแบบน้องคลายเต็มมากไม่ต้องไปจองนะหมอน Pop Mart ที่เป็นดอกไม้อะทานตะวันนะ
อ่า
สำเพ็งมี
จริง
สำเพ็งมี
มีผ้าห่มด้วยมีสกาว
แล้วแบบทำออกมาเสมือนเลยงงมาก
จริง
ทำออกมาเสมือนเลย Pop Mart จะจะนี่แล้วนะจะตุยแล้วนะเพราะว่าสำเพ็งผลิตมาแล้วนะจริงๆอืม
เออประมาท จริงประมาทต้องแข่งแล้วนะครับตอนนี้อ่ะเป็นยังไงบ้างครับคอนี้
สนุกครับ
สนุก
สนุกอ่ะ
สนุกเราสั้นมากด้วยนะ
คือสนุกอ่ะมันสนุกเราด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่แบบว่าทุกคนนะอยาก
อืม อืม
อยากมีส่วนร่วมกับเราแล้วเราก็เราเราก็อยากมีส่วนร่วมกับทุกคนกลับเข้าไปนะครับแล้วเราดีใจที่แบบทุกคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้เรา
อ่า อืม
unbox อันนั้นอยากให้เราทำอันโน้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเราเรารู้สึกแบบ
อืม
ปิติ
ขอบคุณใช
อื
่
มขอบคุณนะครับแล้วเราก็เห็นว่าทุกคนแบบอยากดูเราก็เลยแบบเออ สักครั้ง
อืม
นะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ เอฟ ซี ไปเลยแล้วกันนะครับผม
ได้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคร
คัรับสำหรับคลิปถัดไปเราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวไปออกเดทที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันให้ดีหรือว่าถ้าใครอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์มานะจ๊ะ
บ
เรายินดีทำให้ทุกคนนะจ๊ะติ๊ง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 โอ้ตาทางไหน
ทางไหนทางนี้
ตาไม่รู้
อ่าโอเคเอาสักข้าง
ไม่ครับอย่างนี้แล้วกันถ้าไม่ได้ก็ข้างนึงก็อย่างนี้ อ่านี่แล้วกันแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามชมคลิปอื่นๆหรือว่าคลิป
โอเค อืม
unbox ที่ผ่านๆมาของเรานะครับดูได้จากตรงนี้เลย อื
อ่าฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายมื
มใช่เรา
อทุกคน
unbox ไว้หลายหลายคอลเลคชันอยู่แล้วก็มี่ทั้งแบบได้
ใช
secret แบบงงๆด้วยแล้วก็ไม่รู้ตัวก็มี
อืม ใช่ <laughs> เยอะอยู่
อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวให้ฟิล์มแปะไว้ให้ดูละกันงั้นวันนี้เราสองคนขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย งามงามงาม อ่ะไข่บุ๊กบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย